สวัสดีครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับน้าแปนฟิชเจอริ่งนะ วันนี้มาอยู่กันที่บ่อตกกระพงลูกศรบุฟเฟ่ครับวันนี้เป็นน้ำเก็บจากที่แมตช์ของ ญี่ปุ่นนะครับผม โอเคก็มาเก็บหลังจากแมตช์ของคนญี่ปุ่นเขามาเหมาบ่อไว้นะครับเหลือ70กว่าตัว วันนี้ค่าคัน250 บาท เป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมครับ น้ำเลยครับ
โอ้
มาครับ ซุปเปอร์เก็ต ออโซลิดครับ ขอบคุณครับ
รอดแล้วเว้ย
กับคัน ซุปเปอร์ทิกสเตอร์นะครับ ออโซลิด แม็ก10 กรัมครับ
ฝั่งนู้นเลยนะ
ใช่ครับลงปุ๊บกินปั๊บเลย
ฝั่งนู้นเลยอ่ะ
อยู่ข้างหน้าคนเสื้อเขียวเลยพี่
อะไรเนี่ย
ไอกระดี่ครับพี่กระดี่
จับฝั่งนู้นเลยอ่ะ ฝั่งนั้นเลยเนี่ย ข้ามไปจะกลับไปยันฝั่ง
ลงปุ๊บกินปั๊บเลยพี่
แต่ในวงเล็บว่าฝั่งนู้น
<laughs> ใช่ใช่ ขอบคุณมากครับพี่
ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย
ตัวที่สองครับ ขอบคุณมากครับ
คืนเขาด้วยตะหวิงแม็กนี่เราเก็บ
ใช่ครับ
แค่นั้นจริงๆนะ
ใช่
ตั้งแต่เช้าแล้ว
และนี่ก็เป็นผลงานของผมทั้งหมดในวันนี้ครับ ที่บ่อตกกระพงลูกศรบุฟเฟ่ครับผม ถึงแม้ว่าจะได้ตัวน้อยแต่ยังไงก็เจอมิตรภาพมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าครับ และยังไงก็ขอสุขสันต์คล้ายวันเกิดพี่ก๊อฟคันอ่อนด้วยนะครับผมขอให้พี่ก๊อฟมีความสุขมากๆนะครับมันๆครับ สุดท้ายนี้อยากจะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงณตอนนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ